สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์ค่ะ รองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธและคุณโสภาค่ะ
ปรากฏว่าข่าวร้ายเยอะมากนะครับแต่ทองคำก็ไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า แบบนี้ทำยังไงดีครับ
คือจะว่าข่าวร้ายแต่ในข่าวร้ายมันยังแฝงอยู่ว่าจะมีการจัดการอย่างทางรัฐมนตรีการคลังของยูโรโซนเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีการปรับดอกเบี้ยเงินกู้ให้ลดลงเพื่อ
อ่าครับ
ค่ะ
ช่วยผ่อนคลายให้ทั้งกรีกทั้งสเปนเนี่ยค่อยๆมีมีกำลังที่จะทยอยที่จะจ่ายเงินกลับมาได้หรืออาจจะมีมาตรการใดๆซึ่งทำให้ไม่ลุกลามไปไปกระทบกับทาง อิตาลีหรือว่าทางประเทศต่อๆไปได้อันนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวร้ายก็จริงแต่เขาก็พยายามที่จะใช้ความร่วมมือช่วยกันที่จะทำให้ดีขึ้นด้วยจะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยเมื่อวานไปทำไฮที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
แล้วก็ไปทำโลที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มันยังเป็นช่วงรับต้านเพราะว่าข่าวที่ออกมาทรายเหมือนจะไม่ดีแต่ก็ทรายก็จะมีการจัดการกับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนถ้านักลงทุนจะลงทุนในวันนี้ดิฉันก็ยังแนะนำให้ลงทุนในกรอบ
ค่ะ
ลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถือขึ้นไปแถว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ขาย ในช่วงวันนี้หลายวันที่จะถึงนี้ก็ก็เชื่อว่าน่าจะลงทุนในกรอบเพราะว่ายังไม่เห็นความชัดเจนทั้งสองซีกไม่ว่าจะเป็นซีกอเมริกาซึ่งประธานาธิบดีโอบามาก็ประชุมมาแล้วสามครั้งแต่หาข้อยุติไม่ได้แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนมีคอมมิตเมนต์กันว่ายังไงซะต้องจ่ายดิวที่จะถึงหนี้หนี้สาธารณะที่จะถึงแต่
ค่ะ
final เนี่ยจริงๆคือวันที่สองสิงหาคม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องสรุปมาเพราะฉะนั้นเอ่อทรายไม่ดีมีจริงแต่การจัดการน่าจะมีอยู่มันก็เลยทำให้ทองคำยังไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับตลาดจะกลัวว่าถ้ามีข่าวดีออกมา จะทำให้ราคาทองคำเป๋ได้ อย่างนั้นไหมคะ
เป็นไปได้ช่วงนี้น่าจะเป็น sideway ค่ะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่มีทองอยู่เอ่อถึงทำกำไรได้ขายซะแล้วก็ถ้าจะทำกำไรในระยะสั้นก็ลงมาซื้อขึ้นไปขายแต่อย่าถือ position เยอะเพราะว่าบอกตรงๆว่าเรามองว่าเป็นช่วง sideway either จะขึ้นเลยก็ได้จะลงเลยมันก็มีโอกาสนะคะ
อืมครับผม
ค่ะ
ตรงแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิบหก วันไม่ผ่านมาสองรอบแล้วเมื่อวานวันหนึ่งแล้วก็วันนี้วันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าวันนี้ยังไม่ยอมผ่านตรงนี้ไปเนี่ยยังไงดีขายไปก่อน
คือคืออย่างที่ดิฉันบอกคือขึ้นไปขายก่อนถึงไม่ผ่านก็ยังยังแนะนำให้ขายก่อน เพราะว่าไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถือขึ้นถือลงทำกำไรระยะสั้นไปก่อนแล้วลงมาค่อยช้อนซื้อได้
ครับ
เพราะว่าดิฉันเชื่อว่าไอ้ความไม่ชัดเจนเนี่ยภายในอาทิตย์นี้ก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่จนกว่า จะได้บทสรุปและดิฉันก็เชื่อว่าการประชุมที่ที่ฝั่งของของอเมริกาเนี่ยไม่น่าจะจบสิ้นกันง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดทะลุได้ที่พันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดที่เคยเป็นต้านเดิมตรงนี้ต้องตามไหมครับคุณพวัน
เออยังไม่แนะนำให้ตามให้ตามนะคะ เพราะว่าเออเลเวลต่อไปคือ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
ถ้าผ่านตรงนั้นถึงจะไล่ตามได้ แต่ถ้ายังไม่ผ่านตรงนั้น ตรงนั้นยังเป็นจุดขายอยู่ดีค่ะ
ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่สองสิงหาคมซึ่งเป็น
ค่ะ
deadline แล้วของทางสหรัฐเองนั้นช่วงนี้ลงทุนตามกรอบไปก่อนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้คำตอบแล้วนะคะว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวร้ายเข้ามาในตลาดไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปเองหรือว่าเอเชียแต่คุณบอกว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันมีข่าวดีซ่อนอยู่ว่าจะมีมาตรการในการจัดการปัญหาต่างๆหรือว่ามีทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นราคาทองคำก็อาจจะเคลื่อนไหว sideway แบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ลงทุนตามกรอบไปก่อนนะคะแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จนกว่านัยยะสำคัญค่ะจะมีขึ้นในวันที่ สอง สิงหาคม ซึ่งจะมีการประชุมเรื่องของการขยายเพดานหนี้สาธารณะของสหรัฐหรือว่าจนกว่าจะทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นค่อย follow buy ก็ได้